ตอนนี้ทางแกเนี่ยเขาเปิดโซนทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะทุกคนเราเที่ยวกันได้ตลอดเลยนะแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ
ก็จะมีการ
ก็เป็นวันที่
ล้างมือทำความสะอาดตลอดเวลาทั้งสองชั่วโมง
สาม สามหรือสี่กุมภา
มาเร็วบิงไปพ่อแบงค์เจอบิงแล้ว
โอ้ยห้าแล้วนี่
เป็นกระดานเลื่อน
ห้ากุมภานะคะเป็นวันที่
โรลเลอร์สไลด์ มาเร็วกระโดดผ่านมาให้ได้
ไม่มีคุณตาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันที่เราสองคน
เดี๋ยวเราจะต้องถือกระดานเลื่อนไปคนละชิ้นไปหยิบมาเลยครับไปเดินขึ้นไปเลยครับน้องไบร์ท
แม่ลูกอยู่ด้วยกัน เหลือแค่เราสองคนแม่ลูกอยู่ด้วยกันนะคะวันนี้เพราะว่าคุณพ่อ
เลยลากขึ้นไปลากขึ้นไป อ่าตอนนี้นะครับน้องไบร์ทกำลังจะลงแล้ว
พ่อพ่อน้องพร้อมก็ไปทำงานนะคะแล้วก็
ไบร์ทพร้อมไหมครับ ไบร์ทไปแล้ว ไป
ส่วนคุณยายก็ ไป เยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด
บิงอ่ะ
นะคะ
บิงมาเร็วบิง
ก็คุณตาเสียแล้ว ปกติคุณตาก็จะแบบ
รักมากว่าไงครับน้องบิง
ไปไหนมาไหนด้วยตลอดอะไรเงี้ย
น้องบิงเจออะไรต่อ พูดทางขึ้นข้างบนเหรอ
เพราะว่าคุณตาไม่ค่อยแบบออกบ้านไปไหน
ดีกว่า
ถ้าสมมติไปก็จะไปกับหลานไปอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เด็กๆไต่กันไวมากเลยอ่ะโอ้โห
ก็วันนี้ก็เหลืออยู่แค่สองนอ
ข้างบนเจอลูกบอลกาเดียนนะเพื่อน
แค่นี้แม่ลูก
โอ้ตอนนี้เราต้องผ่านด่านนะเนี่ย
นะคะก็ ช่วงนี้เป็นเวลา
ด่านนี้ เราต้องทรงตัวขึ้นไป
สิบสามนาฬิกาจุดสามสิบสามจุดสามสามน
โอ้ ไต่ ไวมากๆเลยครับ ไป
นะคะ บ่ายโมงสามสิบสามนาทีนั่นเองนะคะ คุณแม่ก็แบบ
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่จุดสูงสุดข้างบนแล้วนะ
พาคุณลูกออกมาทานข้าวข้างนอกนะคะก็
ไปแล้ว ข้างบนนี้ สามารถมองวิวได้เลยนะเพื่อนๆดูตรงนั้น
เดี๋ยวมาดูกันว่า
ตรงนั้นมีสไลเดอร์ด้วย
น้องพร้อมจะทานอะไร
ตอนนี้เราผ่านด่านมาอีกแล้วนะครับเราต้องทรงตัวให้ได้นะเด็กๆ
โอ้ยคุณแม่ก็คงคิดว่าแบบ ไม่พ้น ไก่ย่างห้าดาว
นี่กิ้งไปกิ้งมา
นะคะ เพราะว่าจริงๆอยากพาไปกินที่ร้านเหมือนกันแหละ
เราจะไปยังไงอ่ะโอ้โห น้องบิ๊ก
แต่กลัวแบบนางนางไม่ค่อยอยู่เฉย
ผ่านมาได้อ่ะ พี่เบสครับพี่เบสพ่อแบงค์เจอ
นะคะ แล้วก็ถ้าอยู่บ้านก็กลัวแบบเออนางจะเหงาอะไรบ้างอะไรก็พาแบบ
สะพานเชือกสั่นกระดิ่ง ใครก็ได้ขึ้นไปสั่นกระดิ่งให้หน่อย
ออกมาข้างนอกนิดหน่อย แล้วก็ทำธุระด้วย มาล้างรถล้างอะไรด้วย แล้วก็มาซื้อของเป็นบางส่วนที่
บนน่ะ
ยังยังไม่ครบที่ต้องจัดงานทำบุญ
จะมาสั่นระฆังได้ไหม นี่น้องขึ้นมาแล้วครับคนที่หนึ่ง
ฉลองอัฐิ แล้วก็ฉลองหนังสือวันที่
คนต่อไปคนต่อไปคือน้องบิง
สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะก็
ได้ไหม เหมือนจะมาได้นะเพื่อนมันแกว่งมากเลยอ่ะ
แนนก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะคะ
โอ้น้องบิงมาแล้วครับ
ที่เป็น เอฟ ซี ของน้องพร้อมแล้วก็ เอฟ ซี ของแนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใน YouTube วรนันท์ Channel หรือว่าเฮียพร้อม Channel นะคะ แล้วก็เพจแนน Infinity นะคะ ที่เป็นภาษาไทยแฟนเพจของแนนนะคะ แล้วก็น้องพอสลูกพ่อโอแม่แนนนะคะ คือทุกคนนะคะ ใครใครอยากจะมาร่วมงานมาได้เลยนะคะ แนนเรียนเชิญทุกคนได้มาเจอเจอแนน ตัวจริงๆ เป็นเป็นนั่นก็เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ คือเป็นคนแบบไม่ได้เรื่องมาก บางคนแบบเฮ้ยกลัวแบบเฮ้ยแนนจะแบบ
ด่านชื่อว่า
เจ้ายศเจ้าอย่างถือนู่นถือนี่
กลัวมากพร้อมไหมครับ
แนนไม่เป็นอย่างนั้น
เราไปด่าน zipline กันว่าเป็นยังไง
ไม่เป็นไม่เป็นเพราะแนนเป็นชาวบ้านธรรมดาทุกคน ไม่ต้องกลัวว่าโอ้ย
เรียกว่าด่าน zipline ที่เราต้อง
แนน ดูแบบ เรียบหรูไฮโซไม่กล้าเข้าใกล้ กลัวเข้าไม่ถึง กลัวแนนเข้าไม่ถึงเขาแนนแล้วกลัวแบบเขาเข้าไม่ถึงแนนไม่ต้องกลัวเลยแนนเป็นคนที่แบบว่าเป็นกันเอง คือดีใจซะอีกที่แบบเออมาร่วมงานกันนะคะ เพราะว่าคืออยากจะให้มาทำบุญใหญ่ร่วมกัน เพราะว่าเป็นฉลองอาทิฉลองหนังสือทุกคนก็คือแบบว่าจะรู้ดีว่า เป็นงานเป็นบุญใหญ่มาก น้องพร้อมนั่งเฉยๆลูก นะคะ ก็ ครับครับเดี๋ยวแม่พาไปซื้อไปกินต้องกินข้าวก่อนนะ นะคะ ถ้าสมมติใครสะดวกก็เชิญมาได้นะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภานี้คือกินเลี้ยงตอนเย็นนะคะ เป็นเป็นกินเลี้ยงตอนเย็นนะคะ แล้วก็ตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็ อ่าทำบุญ อ่าใส่บาตรใส่บาตรทำบุญนะคะ ก็มีมีเป็นเป็นจัดงานแค่สองวันก็คือวัน วันพุธที่สิบสี่มันตรงกับวันพุธเนาะ เดี๋ยวดูอีกที เดี๋ยวบอกผิดไปแล้วก็จะไอ้นี่ อ่า วันที่สิบสี่เป็นวันอังคาร วันที่สิบห้าเป็นวันพุธนะคะ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงวันที่สิบห้านะคะ เป็นวันเป็นวัน จัดงานสิบสี่ สิบห้าก็คือตรงกับวันอังคารวันพุธนะคะ ทุกคนใครสะดวกก็เชิญมาเจอเจอกันได้มาคุยพูดคุยสังสรรค์กันได้นะคะ แนนไม่กัดแน่นอนแล้วก็ไม่ถือไม่อะไรแน่นอนค่ะ เพราะว่า คือแนนเรียนเชิญแล้วคือ แต่ขอให้บอกนิดนึงถ้าสมมติมาแล้วแบบเออแนนไม่รู้จักหน้าอะไรเงี้ย ก็ขอให้บอกว่าเออมาจากช่องนี้ช่องวรนันท์ชาแนลหรือว่ามาจากช่องไหน บอกแนนนิดนึงค่ะแนนจะได้แบบว่าอ๋อเข้าใจแล้วก็แบบเออต้อนรับ กันเต็มที่โอ้โห ขำ นะคะ แล้วก็ ก็วันนี้ก็ออกพา พาน้องพร้อมออกมาหาอะไรทานข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นข้าวเป็นขนมเป็นนมเนย ไอตรงไอติมก็ว่าไป นะคะ แล้วก็ เป็นซื้อของซื้ออะไรนิดหน่อย ช่วงนี้ก็ ไล่ซื้อของให้ครบ คือแบบวันใกล้วันงานเราจะได้แบบ ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องวุ่นวายนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่รีแลกซ์อีกวันหนึ่งเพราะว่าคุณพ่อไม่อยู่ แล้วก็คุณยายก็ ไปต่างจังหวัดแล้วก็ มันก็เหลืออยู่แค่แนนกับลูก คือแนนจะถ่ายงานก็ไม่ได้ เพราะงานก็มีมารออยู่แล้ว แต่คือแนนต้องรอให้พ่อน้องพร้อม อ่าออกกะมา อ่าเลิกงานมาแล้วก็มาดู แล้วแนนถึงทำได้ถ่ายได้นะคะก็นิดหน่อยเป็นเป็นอะไรที่แบบเออไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะก็ใคร อยากคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากให้แนนทำคลิปอะไรหรือว่าอยากให้แนนลงคลิปบ่อยกว่านี้หรือว่า อ่ะแนนทำไม่ดีอะไรตรงไหนก็ คอมเมนต์มาติชมกันได้เลยแนนน้อมรับคือยินดีรับฟังเต็มที่ไม่ต้องกลัวว่าจะโกรธหรือว่าไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยคือบอกเออเหตุผลมาได้เลยว่าอยากให้ทำแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวก็ไปพาน้องคือมันมาสองคนน่ะ ก็ถ้าเวลาจะลงไปไหนมันก็จะลำบากนิดนึงเนี่ยก็จะไม่สามารถที่ถ่ายงานได้เอ้ยไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เวลาแบบพูดอะไรก็จะแบบ คือมันเป็นคำพูดในการถ่ายงานหมดแล้วอะในชีวิตจริงอะอย่างเช่นแบบ แบบ อย่างอะไรนะ อย่างแนนบอกว่าเออแนนไม่สามารถที่แบบ ถ่ายวิดีโอได้ก็บอกแนนไม่สามารถที่ถ่ายงานได้อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเช่นแบบ หุยเหงื่อ เหงื่อ อย่างเช่นแบบเหงื่อคุณพ่อนางออกหรือว่าเหงื่อน้องพร้อมออกอะไรเงี้ยบอกโอ้ กันน้ำกันเหงื่ออะไรเงี้ยพูดไปนู่นแบบคือสมองก็มีแต่ เรื่องงานหมดแล้วแล้วก็แบบอย่างเช่นหน้าแบบฉ่ำมากเลยเนาะอิ่มน้ำฉ่ำวาวอะไรเงี้ยพูดเป็น ทั่วทีปทั่วแดนคือสมองเบลอตั้งแต่คุณตาเสียก็ มัน มันก็แบบมันก็ยังทำใจไม่ได้หรอกทุกคนแต่คือคนอยู่มันก็ต้อง มันก็ต้องอยู่ต่อไปอ่ะ ต้องอยู่ต่อไปแล้วก็ ทำ แต่ถ้าสมมุติเอ้ยเราไม่ทำไม่สานต่อหรือว่าอ่าไม่ ไม่ทำให้มันดีที่สุดคุณตาก็คงแบบเอ้ยจะยืนมองว่าแบบโอ้ย คุณตาก็คงจะ เสียใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ไองานที่แนนทำนี่ก็คือคุณตาก็แบบชอบให้ทำครับ มันจะลงเหรออืมเดี๋ยวแม่เอาลงนะคะ เออเออเดี๋ยวแม่เอาลงนะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามา อ่าตัดไปที่ว่าน้องพร้อมทานอะไรกินอะไรกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวแบบมานั่งคุยนั่งเดี๋ยวนี้ก็คงซื้อของมากินบนรถแหละแล้วก็นั่งคุยนั่งเมามอยกันบนรถเนาะ โอเคค่ะ